หวัดดีค่ะ วันนี้พาพี่น้องเข้ามาในสวน แปลนเอิดเติดอยู่พี่น้องแล้วเบิ่ง จ้างเขาเจ้ามาตัดหญ้า ค่ะ แม่เราสิปลูกผักเนาะ นี่ ต้นลำไยนี่ก็เป็นหมากสามปีแล้ว มีแต่ใบ วันนี้เข้ามาในสวนแล้วสิพามาเบิ่ง ของดีพี่น้องปลูกมาสามปี สามปีกว่าแล้วนี่สองต้นต้นหนึ่งอยู่พูน ฟังน้ำพูนค่ะ แต่ว่าตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ค่ะนี่ พี่น้องไทยเบิ่งมาต้นนี้อย่างน้อนี่เนาะ ส้มโอค่ะ ส้มโอเด้อพี่น้องเด้อ สามปีกว่า เป็นหมากแล้วพี่น้องเป็นหมากแล้วนี่เห็นบ่ เป็นหมากแล้ว พันทับทิมสยามพะนะ ที่หนึ่งสมาสองต้น ตัวหนึ่งปลูกอยู่กลางสวนตัวนี้ปลูกอยู่ติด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 หลังหลังบ้าน นี่ค่ะเป็นหมากแล้วดูพี่น้อง หน่วยใหญ่ไง เป็นหมากหนึ่ง ติดแล้วลูกหนึ่ง สิได้กินอยู่ได้อพี่น้องเด้อสิได้กินอยู่ รอมาโดนแล้วนี่เขาก็สิออกหมากเขาก็สิได้เป็นหมาก ต้นก็ไม่ใหญ่เลยจ้ะนี่ สำนี้ นี่ละ ต้นน้อยๆต้นไม่โต ยังมาท่านได้ไงปันใด สามปีกว่าแล้วท่านมีแล้วพี่น้องนี่ มันก็สิเป็นหมากเดียว เนาะ ภูมิใจในตัวเองที่ปลูกส้มโอเป็นลูก เป็นหมากเป็นผล ทับทิมสยาม แต่เราเบิ่งยามมือใดมีหนึ่ง จะกินเดี๋ยวพี่น้องจะได้กินน้ำยายหนึ่งเด้อนี่ สวยงามมากนี่ค่ะ มันนี่เขามาในสวน ว่าสิมาเก็บบักนาวบักนาวก็บ่มีหมากพี่น้องเอ้ยเบิดหุ่นแล้ว ต้นบักนาว มีแต่ใบคือกัน กินเบิดปีเบิดศาสตร์ มีหมากบ่ โอ้ทรงมีอยู่ทรงมีอยู่ นี่ค่ะหมากนึง นี่ หมากนึง ต้มตำ บักนาวนี่ก็ปลูกหลายปีแล้วจ้ะ มาปีนี้มันคือเป็นหมากบ่ต่อ เว้น ผู้ปีนเป็นต่อหมากต่อหมากต่อหมากต่อหน่วยต่อหน่วยเลยพี่น้องมาปีนี้เว้นนี่ บ่มีหมากเลย ได้หมากเดียว มาเบิ่งสวนหลังบ้านนี่แม่ ให้เขาเจ้าตัดหญ้าให้ แปลนดีอยู่ โอ้ค่ะ อูนอน เย็นดีดีพี่น้องนี่ของลำไย ว่าเป็นหมากสามปีแล้วจ้าหมากลำไยนี่มีแต่ใบ ต้นมันก็เป็นโฮมดีดีมึงเนี่ย ของเขาเจ้าก็ว่าเป็นคือกันเด้ว่ามันเป็นว่าเป็นเจ้าของยายหนึ่งเลยของเจ้าก็ว่ามีหมาก นี่อีแม่แล้วยับสวนครัวเขาตะกี้คิ้วมันสิอยู่นี่ แล้วยับไปอยู่หัน แล้วสิปลูกผัก นี่คือผักแป้น แห้งแล้งพี่น้อง เบิดฝนแล้วล่ะเมื่อคืนน่ะ วันนี้นึงก็สิได้ลง ตัดอ้อยเจ้าของ อีกบ่หลายมือหรอกจ้า เนาะเบิ่งอีกก่อนส้มโอ พี่น้องดีใจหลายหมู่ปลูกส้มโอเป็นหมากแล้ว จ้า นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ